ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเที่ยวมั้ยครับ รายการท่องเที่ยวโดยสอง content creator จากประเทศไทย ผมบี้เดอะสกา เรามีไกด์ครับวันนี้
ผมจีโน่เดอะสแน็คโดดห้องน้ำบ้างไหมไม่ต้องโดดเตียงไหม
หลังจาก อี พี ก่อนหน้าเราไปผจญภัยกลางป่าหาเห็ด truffle แบบโคตรมัน และแน่นอนครับว่าเที่ยวมั้ยครับของเราต้องมาคู่กับปัญหา
บัตรรับรถหาย
อ้าว
และงานใหญ่จริงๆ ไปต้องไปโรงพักก่อนนั่นผมกลัวว่าเราจะเกินเวลาเขา
เอาเหรอ
วิ่งไง
ตอนนี้เรา late ครับสิบนาทีแล้ว ร่วมออกเดินทางไปพร้อมกันในเที่ยวมั้ยครับ อิตาลี Run. ไปไปไหน
ไม่ใช่ปาปารัสซี่เหรอ
ไม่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 
หรือว่าตากล้องแม่ไทย
อ่าไปครับ
สวัสดีต้อนรับวันใหม่กับเมืองฟลอเรนซ์
หรือในชื่ออิตาลีเขาเรียกว่าฟิเรนเซ่ครับผม เรากำลังเดินไปหอศิลป์แกลเลอเรียเดลอะคาเดเมียนะครับ ซึ่งที่แห่งนี้ก็รวมงานของไมเคิลแองเจโลเราจะไปหาคุณเดวิดกัน
ที่เป็นนักมายากลใช่ไหม
มันเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์
ที่เป็นนักบอล
อ๋อเดวิดเบคแฮมนักฟุตบอลใส่แว่น
เดเอ็ดการ์ดาวิดพับพับพับคนละเรื่อง Yeah.
ก็มี
Yeah, I'm Gino. We are YouTuber from Thailand.
อ่า
Yeah. Come inside. โอเค ความง่ายของการที่จองตั๋วมาก่อน อะไรมันก็จะสะดวกสบายแบบนี้ Hello. Hello. Say hello to Thai Thailand. Say hello Thailand.
Hello, Thailand.
Yeah.
You're from Sri Lanka.
Hi, good morning. I'm Francesca. <laughs> Can I give you the, the radios, guys?
โอเค
Where are you from, guys?
Thailand.
Thailand
Thailand. I've been there.
Yeah.
It's beautiful, of course.
Yeah. Really? Yeah.
Beautiful beaches, beautiful sea.
โอเค ไป
อ่ะเรามีไกด์ครับวันนี้ ผมใส่หูฟังเพื่อได้ยินเขา ผมคิดว่าข้างในต้องเงียบมั้งทุกคนถึงจะได้ยินพร้อมกัน
ซ้ายซ้ายซ้ายหน่อยไม่ไม่นิดเดียวนิดเดียว โอเค โอเค เออเออเออ
แล้วหนี
Sorry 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 sorry
วิ่งหนีตำรวจ
Up and left, Daddy.
เก็บวิ่งหนีตำรวจครับเมื่อกี้วางไว้พื้น
ปั่นจักรยานกับวิ่งอันไหนชนะ
วิ่ง
วิ่ง
ตอนนี้ไกด์เขาก็ทำความคุ้นเคยกับลูกทัวร์ถามว่าอยู่ที่ไหนเคยมาหรือเปล่า แล้วก็พูดถึงฟลอเรนซ์เป็นยังไงบ้าง
Ah, sorry.
โอเคครับเข้ามาต้องตรวจก่อนเดี๋ยวเข้าไปข้างในแล้วเราถ่ายต่อครับผมขอตรวจก่อน
เขาจะมีแจกพัดด้วยครับผมเพราะว่าข้างในมันจะร้อนมาก
อ๋อ อืม
Alright guys, we made it.
อันนี้ไม่ใช่ของจริงนะไม่ใช่ของก๊อปครับเพราะว่าอันนี้คือตัว prototype ครับตัว draft คือตัวที่ทำก่อน เราไปดูของจริงไปดูของจริง
นี่ จะชัดเรื่องกล้ามเนื้อ
ใช่จะคมอ่ะดูดิลักษณะมันจะไม่
prototype หับยังไม่มี เฮ้ยตอนนี้เรากำลังจะเข้ามาชม
นำ เดวิดครับ ผู้ส่วนใหญ่เป็น
เ
prototype หมดเลยอ่ะ
เอออุ้ย
ส่วนนี้เป็นส่วนผลงานของไมเคิลแองเจโลฮะประเด็นคือไมเคิลแองเจโลเนี่ยเขารับงานครับคือคนอื่นเวลาบอกว่าเฮ้ยแกะสลักหินอ่อนเอาแบบนี้แบบหุ่นแบบนี้เป็นคนอะไรเงี้ยคนอื่นไม่รับครับเพราะมันยากแต่ไมเคิลแองเจโลเนี่ยถือว่าได้เป็นการสร้างผลงานตัวเองตบปากรับคำ
อ่าอ่า รับ เฮ้ยพี่ ทำหินรูปคนให้คนหนึ่ง
เอาดิ สบายมากไปเอาสิวมา ตาระเร็วมาแล้วว่าด้วยเรื่องปูนปลาสเตอร์จะปูปลาสเตอร์ <laughs> ปูนปลาสเตอร์เนี่ยมันได้ค้นพบมาตั้งแต่ เก้าพัน ปีที่แล้วโดยมีการค้นพบที่คาบสมุทรอนาตาปัตชเยอปติเทศไม่ใช่เอาเหรอเออคาบสมุทรอนาโตเลียและซีเรียแต่ที่เรารู้จักกันดีก็คือการนำเอามาเป็นวัสดุในการก่อสร้างทำพีระมิดของชาวอียิปต์เมื่อประมาณ ห้าพัน ปีที่แล้วมีใครเกิดทันไหมโดยเขามีการบันทึกตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตโดยการนำยิปซัมเอามาเผาแล้วก็บดให้เป็นผงและนำมันไปผสมกับน้ำเมื่อต้องการที่จะใช้งานและใช้เป็นวัสดุเชื่อมต่อระหว่างก้อนหินแต่ละก้อนในการสร้างพีระมิดหลังจากนั้นก็ได้ถูกใช้งานมาเรื่อยตามหน้าประวัติศาสตร์อันยาวนานของวงการก่อสร้างจนกระทั่งในปีศตวรรษที่ ยี่สิบ ปูนปลาสเตอร์ได้เอามาใช้กันอย่างกว้างขวางไม่ว่าจะเอามาทำเป็นเครื่องสุขภัณฑ์เครื่องใช้บนโต๊ะอาหารเครื่องประดับในวงการทันตกรรมและหลายอย่างเยอะแยะอีกมากมายคุณสมบัติหลักที่เขานิยมเอามาใช้งานก็คือความสามารถของมันที่สามารถแข็งได้ตามรูปแบบของแม่พิมพ์ที่ใช้โดยมันอาจจะมีการผิดเพี้ยนไปได้แค่เล็กน้อยนั่นเองโอ้นั่นแหละคือข้อดีของมันของปูนปลาสเตอร์ คือเดวิดเนี่ยเป็นคนออกกำลังกายแน่นอนนะเพราะหุ่นหุ่นดีค่อนข้างดีมากแล้วก็มีซิกแพคนะฮะตูดใหญ่ขาใหญ่นะครับ ออกกำลังกายแน่นอนตูดใหญ่ขาใหญ่
บัตรรับรถหาย
อ้าว
และงานใหญ่จริงๆ
ดูละเอียดละเอียดอาจจะซ่อนอยู่ลึกๆ
ภาพสุดท้ายที่เห็นคือพับ ลุ้นว่าอยู่ในกางเกง
น่าอยู่ในกางเกงแหละ
อืม น่าจะ เฮ้ย หมูแดงถามเจ้าของที่พักให้หน่อยดิว่าพี่ทำใบฝากรถหาย เออ ใบรับฝากรถอะที่ ไมเคิล แองเจโล กาลาช
อันนี้พี่กำลังคุยกับเขาอยู่นะ
อ๋อ โอเค
เขาถามว่าทุกอย่างโอเคไหมอยู่
อ๋อ โอเค งั้นไม่ต้องแล้ว เดี๋ยวให้พี่บี้คุย
บริเวณที่เรายืนอยู่ครับก็คือมหาวิหารของเมืองฟลอเรนซ์ครับผมซึ่งที่มิลานก็มีมหาวิหารแต่อันนี้ก็เป็นของฟลอเรนซ์ซึ่งใหญ่มากแล้วก็ สวยมากไฮไลท์อยู่ด้านในฮะก็คือโดมตรงนั้น จะเป็นโดมใหญ่นะฮะ ภายในโดมนะจะมองเห็นมันเป็นงานภาพอยู่ข้างในชื่อว่าคำพิพากษาครั้งสุดท้ายนี่ชื่อภาษาอังกฤษเรียกว่า The Last Judgment
เฮ้ย คุ้นๆ เหมือนเป็นชื่อหนังเลย
เอออารมณ์เป็นชื่อหนังนะฮะซึ่งมหาวิหารนี้ก็สร้างหนึ่งร้อยยี่สิบปีนะฮะไวไวกว่า
ไวกว่าที่มิลาน
ใช่ไวกว่าที่มิลาน แล้วใหญ่เหมือนกันสามารถขึ้นไปดูข้างบนได้ครับแต่ต้องซื้อตั๋วขึ้นไปเหมือนกันเช่นเดียวกันฮะแต่วันนี้เราไม่ได้ขึ้นไปจะเห็นหอด้านหน้าของมหาวิหารนะฮะเขาเรียกว่าหอรับศีลจุ่มนะฮะตามประเพณีของศาสนาคริสต์
แต่ตอนนี้ ผมอยากไปหอจิ้มจุ่มมาก
ไม่ใช่หอรับศีลจุ่ม
เดี๋ยวเราไปไหนต่อพี่ เรายังไงต่อ
เดี๋ยวผมไปซื้อของฝากครับแล้วก็ไปกินข้าว ตอนนี้ผมซื้อของสำหรับตัวผมเองครับ
สำหรับเจนีนครับ
ผมผมซื้อเป็นหุ่นนักรบนะฮะแล้วก็เดวิดหนึ่งอันคือผมมีความคิดว่าถ้าผมไปที่ประเทศไหนหรือเมืองไหนผมจะซื้อของจากที่นั่นครับหนึ่งอย่างนะฮะกลับบ้านเพื่อเป็นการบอกว่าผมเคยมาแล้วนะครับจุดเด่นหรือจุดที่เป็นสิ่งที่จดจำสิ่งที่ผมจดจำเกี่ยวกับที่นั่นผมจะซื้อกลับไป เรากำลังจะกลับไปที่ที่พักเพื่อไปหาบัตรจอดรถ
น่าจะอยู่ในกางเกง
อา
ตัว่สีน้ำตาลเมื่อวาน เราต้องเชื่อก่อน
เชื่อเชื่อแล้วมันก็จะไปปรากฏอยู่ในกางเกงนะฮะ
เชื่อ แต่ถ้าหายก็ชิบหาย
Speak with the people that stay at the garage. You have to go there and speak with him.
No, not yet, not yet.
โอเค
อือฮึโอเค
Uh, yes, because we cannot, I cannot do with you.
อ่าฮะ โอเค
โอเค
Uh, okay, you have to go there and speak with him.
โอเค โอเค
Okay?
อือฮึ
Maybe I can try to find some numbers, but I don't know. You have to go directly there and speak with a person that stay at the garage.
โอเค โอเค
Okay,
โอเค
โอเค
yeah, we are, I'm sorry for that.
I'm sorry.
ไปคุยที่นู่นทีเดียวเลย
อืม พี่ว่าต้องเอารถมา อันรอนี่ ไม่งั้นตาย
ทางก่อนพี่จำได้ปะไปต้องไปโรงพักก่อนนั่น
ไปเอารถอะนะ
ไม่ไปทำเอกสาร เรามาอยู่กันที่ จุดรับรถแล้ว เขาให้ใช้เอกสารที่เราไปเช่ารถมา นี่
อ๋อรอด
โล่ง
เอามา เอามา
โล่ง ตอนนี้เขากำลังหาเลขทะเบียนที่อยู่ใน
อ่า
ใน paper
รอดแล้วครับผมทำบัตรจอดรถหาย แต่เรามีเอกสารยืนยันอยู่ เอกสารเช่ารถก็ยังรอดครับผม วันหนึ่งที่ผมเดินทางแล้วลืมพกแว่นติดตัวไป ผมตัดสินใจเข้าไปที่ร้านแว่นร้านหนึ่ง แต่กลับกลายเป็นว่าไม่มีแว่นทรงไหนเลยที่เข้ากับรูปหน้าของผม ในวินาทีนั้นเอง ผมแค่รู้สึกว่าถ้ามีแว่นสักอันที่เป็นแบบของผมเองก็คงจะดี แล้วจะดีกว่าไหม ถ้าแว่นที่ผมออกแบบถูกส่งออกไปถึงมือแฟนๆ เพื่อนๆ และทุกคนที่ผมรัก ผมได้กลับมาศึกษาวัสดุรูปทรง และออกแบบแว่น จนผมได้กรอบเลนส์แว่นขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้าสิบสาม มิลลิเมตร เป็นเลนส์ทรงกลมที่เหมาะสมกับทุกรูปหน้า ทั้งตัวเลนส์โพลีคาร์บอเนต หรือแม้กระทั่งกล่องบรรจุภัณฑ์ที่คัดไซส์พิเศษ รองรับขนาดซองแว่นที่ทำจากผ้ากำมะหยี่เกรดดี ผมอยากให้แว่นออกมาเป็นเกรดพรีเมียม เรียบหรู ใส่สบาย และทั้งหมดนี้เพื่อแว่นที่ดีที่สุดของผม ส่งตรงถึงมือคุณด้วยราคาเพียง เก้าร้อยห้าสิบ บาท สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แฟตโฟโม ดอท คอม ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้เท่านั้น
มาครับ แล้วเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจากที่ Pisa วันนี้ก็ต้อง
ยัง
ฮะ
ยังไม่ได้ไป
ฉีกไงฉีกไง
ฉีกฉีก
เออ
โอ้โห
นี่
นั่นไง นะฮะ
ปกติเคยเห็นแต่ในรูป
อุ้ยตกใจ มัวแต่มองกันนู้น เราไปดูกันที่
หอเป็นอีซ่า
หอเป็นอีซ่าไม่ใช่สิหอเอนปรีซ่าครับผม อันนี้มันอยู่เมืองอะไรรู้ไหม
เมือง Pisa ครับ
เมือง Pisa ครับผม
เมือง Pisa เนี่ยมันก็จะน่ากลัวหน่อยน่ากลัว
เฮ้ย
เดี๋ยวนั้นมันปีซ่า
มากระทานน็อตวันนี้
นะครับ ทำไมฮะ
หน้าไปม่วงมาก
คือเราทาครีมกันแดดครับคือทริปนี้บอกเลยว่าแม่งโคตรร้อน
ครับ ผมผมลืมทาครีมกันแดดผมไม่ได้ซื้อครีมกันแดดมาตั้งแต่แรกเมื่อกี้แวะปั๊มก็เลยซื้อครีมกันแดดแล้วก็ทาดูหน้าดิเป็นอย่างที่เห็นนะ
เป็นทริปที่โคตรร้อนไม่รู้ว่ากลับไปไปหาคลินิกที่ไหนรักษาผิวหน้าอะไรอย่างนี้ได้บ้างเนาะ
เออ คลินิกไหนแบบว่า
เออ
ดูแลไหม ดูแลเรา
เที่ยวไหมครับ
ดูแลเที่ยวไหมครับ
ดูแลหนังหน้าเที่ยวไหมครับ
นะฮะ โอ้โห ยินเคยพูดไว้นี่ว่าจะมีท่า
ถ่าย ถ่ายรูปโอ้ยผมคิดไว้หมดแล้ว
ถ่ายรูป เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยสวัสดีด
ชาวี
สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เช้า ขอบคุณครับ สวัสดีเวลาในการที่เราจะต้องขึ้นไปหอเอนคือบ่ายสามครับผม
ผมกลัวว่าเราจะเกินเวลาเขา
เอาเหรอตอนนี้เราเลทครับสิบนาทีแล้วบ่ายสาม
วิ่งไง
นะฮะ จะขึ้นไป เขาดูนาฬิกา
อ้าว เลท
Oh, won't you stay with me? เรามาสาย
หอเอนพิซซ่าไม่ได้ขึ้นไป ไป เสียใจไปเราไปถ่ายท่าแอคอาร์ตกัน
I have ticket นะเนี่ย
มีผมมีตั๋วจริงๆแล้วทุกคนจะได้ขึ้นไปกับผมข้างบนนะแต่ขอโทษครับเมื่อกี้เราหาที่จอดรถมันจอดรถยากที่นี่มันไม่มีที่จอดครับเราพยายามหาที่จอดรถให้ได้แล้วเราก็เจอแต่มันช้าเกินไปสิบนาที
มันเอ็นเห็นเห็นเลยพี่
ทำไมเขาไม่ตั้งให้มันตรงอ่ะ
น่าจะเกิดจากการซุด ตอนนี้ผมเห็นผู้คนส่วนใหญ่ทำท่าแรปเอกกันทั้งนั้น
ระหว่างเราเดินมาเราจะสังเกตเห็นคนเนี่ยชอบทำท่าอย่างเงี้ยโจโจโจ
แรปเอก
มันคือการข้าขอแบกหอเอนหน่อยเดี๋ยวมันจะล้มแล้วนะฮะเรามาพูดถึงหอเอนปิซ่ากันดีกว่าหอเอนปิซ่านี่มีความสำคัญยังไงฮะ
คือต้องบอกก่อนเลยว่ามันเป็นความผิดพลาดของมนุษย์เราที่กลายเป็นมรดกโลกจนถึงทุกวันนี้
อือฮึ มรดกโลกหนึ่งในเจ็ดเลยนะ
ใช่
นะสิ่งมหัศจรรย์ของโลกคือพื้นข้างล่างเนี่ยที่ที่เขาสร้างอยู่มันเป็นพื้นดินปนทรายแล้วมันทรุดง่ายดินโคลนนะฮะมันเกิดการทรุดแล้วไอ้การสร้างของเขาของหอเอนปิซ่าเนี่ยไม่ใช่แบบว่าปุ๊บปั๊บสร้างได้นะช่วงแรกนะเขาสร้างไปสามชั้นก่อนแล้วทีนี้ต้องหยุดสร้างเพราะว่ามีสงครามโลก
ใช่ ใช่แล้วก็เป็นดินโคลน เออ ความโลก
สงครามโลก <laughs> สงครามโลกครับทำไปสามชั้นแล้วก็เกิดสงครามหลังจากนั้นก็เลยหยุดสร้างแล้วก็เลยมาสร้างต่ออีกหลังจากที่มันสงบนะฮะอีกสี่ชั้นแล้วก็หยุดสร้างลงอีกเพราะว่ามีสงครามโลกนะฮะแล้วก็ชั้นสุดท้ายนะฮะข้างบนอ่าที่มีระฆังฮะใช้เวลาอีกร้อยปีนะกว่าจะสร้างเสร็จมันใช้เวลามากนะฮะเพราะว่ามันมีอุปสรรคเยอะแยะนะฮะเหมือนเป็นเหมือนมันเป็นเหมือนมีอาถรรพ์อะไรบางอย่างนะสร้างไม่เสร็จสักทีแต่พอเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมครับเอียงครับผม
อือฮึ เออ และด้วยความที่มันเป็นหินอ่อนที่แบบไม่ใช่พวกอิฐพวกหินที่แบบเราสร้างบ้านอะไรกันอย่างนี้มันเลยทำให้พอเวลามันเอียงอ่ะมันก็เกิดความยืดหดตัวของหินที่จะมา support แรงทำให้มันยังคงอยู่
มาถึงด้านล่างนะด้านล่างเนี่ยมันก็ยืดหยุ่นได้แต่เขาบอกว่าเนี่ยตอนนี้หอเนี่ยมันเอนอยู่ทั้งหมดสิบสามองศานะฮะซึ่งเขาบอกว่าในทุกๆยี่สิบปีเนี่ยมันจะเอนไปหนึ่งนิ้วมันจะขยับไปหนึ่งนิ้วนะฮะแล้วเขาทำนายว่าในปี
ปีสองพัน
สองพันสองร้อย นะฮะหอนี่จะล้มลงครับผม
ถ้าเกิดว่ายังไม่มีการป้องกัน
ถ้าไม่มีการป้องกันและปรับปรุงนี่แหละครับเกร็ดความรู้ของหอเอนปิซ่านะฮะ
มันคงไม่ล้มวันนี้มั้ง
อ๋อไม่อ่ะคือวันนั้นน่ะมันเอียงมากๆคนคงไม่กล้าขึ้นไปแล้วผมว่านะ
อ่า
โอเคเรามาถ่ายรูปอย่างที่จีโน่บอกครับจะถ่ายรูปแบบ create create ไปจีโน่ไปจับไปหนึ่งดอกคนธรรมดาเขาชอบทำกันอย่างนี้อ่ะแบกเบะอ่ะเบะดันไม่แล้วก็แบกแล้วก็
อืมอืม ผมขอใช้จินตนาการของผมหน่อยอาจจะให้พี่ช่วยจัดองศา
อ่าฮะจะเอาด้านเอาหันไปทางนี้หรือเอามาด้าน
ผมนั่งผมนั่งดีกว่าหันหันยังไงดีมันควรเป็นยังไงวะ
อ่า อ่าเดี๋ยวนะเอาเอาด้านนี้ดีกว่า
ผมนั่งอย่างนี้นะ Mom, mom, you're gonna be in the way. อย่างที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ อี พี แรกครับผมว่าผมจะพาทุกคนมาดูการถ่ายรูปที่หอเอนปิซ่าแบบไม่เหมือนใคร
ครับผม แบบไม่เหมือนใคร
ไม่เหมือนใครได้เห็นปะ
ยังไงฮะ
พี่ทำหน้าที่หล่อที่สุดในชีวิตพี่
เฮ้ยนายจะถ่ายให้ได้แบบไม่เหมือนใครเลยเหรอ
ขอแค่นั้นพอ ขอแค่นั้นพอ ผมขอแค่นั้นพอตรงนั้นคนแย่งกันเยอะ
ระวัง
เออมันอยู่ที่มุมมองจริงเรื่องเรื่องเรื่องถ่ายรูปเรื่องอะไรมันอยู่ที่แบบมุมมองเราจะเห็นเราจะปรับใช้ยังไงกับสถานที่อย่างนี้
จริงเหรอ คือทุกคนพยายามจะไปยืนถ่ายกับหอเอนมาก นะฮะเราฉีก
โอเคพี่ยืนนะ
อืม
ผมจะพาทุกคนมาดูการถ่ายรูปที่หอเอนปิซ่าแบบไม่เหมือนใครไม่เหมือนใคร หนึ่งสอง จบ
หืม ถ่ายอะไรวะเนี่ยโคตรฉีก
หอเอนหายแล้วอ่ะพี่
ฉีก
จริงป่ะ
ฉีกมาก
อ่ะ
โคตรฉีกถ่ายทำไมหอเอนปิซา
อ่างั้นมาหอเอนใหม่มาหอเอนใหม่มานี่มานี่มานี่ นี่นี่นี่พี่นอนมา ยกขาขึ้นยกขาขึ้น หนึ่งสอง
การถ่ายมันยากลำบากจริงนะถ่ายให้มันแหวกกว่าชาวบ้านเนี่ย ฮะ เออ โอ้ยยืน ขอยืนเท่ๆหน่อยสักรูปหน่อยได้ไหม อันขอเหรียญหน่อย I want to buy just uh yes how much
กล้วยนี้มีมูลค่าสามสิบแปดบาท
เราต้องไปไกลหน่อยเพราะเดี๋ยวให้แท่งนี้มันกำลังพอดี ไม่ ค่อนข้างได้นะ
หลังจากที่เราผิดหวังโดยการไม่ได้ขึ้นไปข้างบน Pisa แต่เราก็ถ่ายรูปอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ่ะฮะ
next station ครับผมผมจะพาทุกคนไปที่ ให้ถ่ายให้ถ่ายให้ถ่าย
ฮะ
ถ้านึกถึงอิตาลีนึกถึงอะไร
อิตาลีนึกถึงพิซซ่า
อ่าพาไปกินพิซซ่า คิดมาตั้งแต่วันแรกแล้วไปล่องเรือมาหารัก
อะไรฮะ ลานัก
สาก
สายหน
ล จะพาไปเวนิสครับผม
โอ้เวนิสนะฮะเวนิสถ้าภาพที่เราจำเราก็คืออยู่บนเรือมีแท่งไม้อ๋อเคยไปแล้วไง
ใช่มาเก๊า
มาเก๊านะฮะเวนิสปลอม
อันนั้นเป็นเวนิสปลอมแต่เนี้ยเป็นเวนิสจริงๆเลย
อ่าฮะ เวนิสจริงอ่าฮะ
จัดไป
อ๋อสไปเดอร์แมนมีไปเวนิสด้วย
เฮ้ยไปเราจะไปตามล่าหาสไปเดอร์แมนที่เวนิส
ครับผม
Ciao.
ฮ่าถึงแล้วครับเวนิส
เราไปดูห้องครับผมคุณซาวิน่าเขาเตรียมต้อนรับเราอย่างดีมาดูว่าห้องจะเป็นยังไง
ว้าว beautiful place.
<laughs> เจ้าของบ้านไม่อยู่แล้วครับ เรามารีวิวบ้าน
พูดพูดแบบคนอิตาเลียนนะ
ฮะ
พูดแบบคนอิตาเลียน
เราเข้ามาอยู่ในห้องนี้แล้วสิ เราจะมาดูห้องอะไรก็ไม่รู้ตรงนี้ที่เขาไม่มารีวิวเนี่ยเปิดออกไป โอ้ตัน ตู้เย็นไมโครเวฟ ปิด
ไฟแม่งโคตรเท่เลย
เลย อ๋อ
ไฟรางเว้ยผมเพิ่งเคยเห็น
อ๋อมัน move ได้มัน move ได้มาตามมาฮะเรายังไม่เก็บกระเป๋านะฮะเราจะสำรวจก่อน นะฮะ
อันนี้เป็นห้องนั่งเล่น
อันนี้ห้องนั่งเล่นนะฮะนอนก็ได้อุปกรณ์เยอะนะมีเกมอุ๊ยอะไรวะโอ้โห
เครื่องฮีเตอร์เอาฮีเตอร์
ฮีเตอร์โอ้โหทิ่มตูด
คือเหมือนแบบมานอนบ้านญาติที่อิตาลีอ่ะ
ป่ะขึ้นไปข้างบน อันนี้ห้องน้ำ
คือ อืม
โอ้ห้องน้ำแบบเล็กๆห้องน้ำแบบเล็กๆครับ
มีไดมีไดแบบผมให้ทีนี้โดดห้องน้ำบ้างไหมไม่ต้องโดดเตียงไหม
โอ้ได้ โอ้โห มาครับวิ่ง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 ตามวิ่งตามวิ่งตามไปวิ่งตามไป
รีบรีบรีวิวเชียวเหมือนปวดขี้
รู้เหรอโอเคห้องก็มีสองห้องเดี๋ยวห้องนี้ก่อนห้องนอนอ๋อมีตู้เซฟ เฮ้ยเขาเก็บอะไรสำคัญไว้แน่แต่อุ้ยมันเหมือนอยู่ใต้หลังคานะก็มืดเนาะไม่มีไฟ
อืม
นะฮะ
ตู้มีจ้ะ อ๋อมีผ้าห่ม
อ๋อ ผ้าห่ม
นี่
อันนี้ห้องเหมือนเป็นห้องเด็ก
ห้องนอนลูก
เตียงก็จะสั้นๆหน่อยฮะตรงนี้
อ่า
ที่
อ่างจากุชี่
อ่าอ่างแบบน้ำวนนะฮะจากุชี งูมันเลื้อยออกมาอยู่ที่อ่างจากุชีไม่ต้องกลัว
ไปโดดเตียงจะได้ไปขี้
ไม่ต้องกลัวจะจับไม่ไหวแล้วตอนนี้พร้อมนะฮะบินครับ
เดี๋ยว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  เอาเพลงก่อนเพลงเราต้องเลือกเพลงดิ
โอ้
เพลงไอ้นี่ไง
เออเลือกเอาสักเพลงนึงปวดขี้มากเลย
อ่าเพลงนี้แหละเพลงนี้เลย
อุ้ย คือคือได้อยู่แต่แน่นอยู่ เตียงแน่น โอ้ย
เตียงเขาเล็กเนอะนี่
อันนี้ อันนี้คืออะไร
เตียงเล็ก
เตียงเล็กมากเลย ผมขอเข้าห้องน้ำก่อนนะฮะไม่ไหวแล้วเจอกันครับทุกคน จิโร่ปิดห้องน้ำยังไงอ๋อ เดี๋ยว เอาเปิดข้างนอกได้เหรอวะ น้ำบ้านเลย
ไป
โอเคเจอกัน
เจอกัน
อรุณสวัสดิ์ เป็นอะไรเนี่ย
เอาเพลงมันมัน เล่นเพลงมันไง
โอเควิอากาศดีมากยิน
ใช่
ต่างจากทุกๆวันที่เราอยู่อิตาลี
ค่อยแบบเป็นความรู้สึกที่เฮ้ยเนี่ยคือเมืองนอกเออ
เพราะทุกๆวันนี้ร้อนเหมือนประเทศไทยเลยฮะ
โอ้โห วันนี้น่าจะประมาณยี่สิบต้นๆนะยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสององศาในตอนนี้
อ่ะฮะ แล้วก็วันนี้เราจะเข้าไปสู่เวนิสจริงๆแล้ว
เวนิส ใช่
นะฮะเขาบอกเป็นเมืองที่สวยงามมาก
ไปเลยดีกว่าเขาบอกว่าเมืองนี้
ไป
มีสไปเดอร์แมนพี่
อ่า
เฮ้ย
หนังสไปเดอร์แมนนะฮะ
ใช่เดี๋ยวเราจะไปตามล่าหาสไปเดอร์แมนไออสูรพลังน้ำ
อ๋อ
เออ
ไอ้ spoil คนไม่ได้คนดูกันหมดแล้วแหละ
เออดูหมดแล้วป่านนั้น
เออคนดูเที่ยวมั้ยครับดูกันหมดแล้วแหละนะฮะ
ใช่ถ้ายังไม่ดูก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
<laughs> ไปขึ้นรถ อากาศดี
อากาศดีมาก
เวนิสอากาศดีครับผมสบายแล้วอย่างนี้ เรากำลังจะไปไหนครับยิน
คือปกติอะเวลามาเวนิสอะเขาก็จะแบบไปนั่งเรือมีคนพายเรือให้นู่นนี่นั่นแต่เราครับจะไปพายเรือกันเองเลยครับผม
อ่า เฮ้ยทำเป็นเล่นไป
ผมซื้อจาก Airbnb มาเหมือนกับ
เฮ้ยสปอนปะเนี่ย
ไม่ได้สปอนแต่คือเราเราไปเจอมันเป็นฟีเจอร์ใหม่ของ Airbnb
ก็คือ
Airbnb Adventure
Airbnb Adventure ฮะ
ก็จะมี activity ในเมืองต่างๆอะไรอย่างเงี้ยให้เรานักท่องเที่ยวเนี่ยได้เข้าไป
ฮะ
search ดูที่มันไม่มีในคู่มือท่องเที่ยวอะไรต่างๆอย่างนี้แล้วเราก็ไปเจอเขาฝึกสอนพายเรือครับจะให้เขาสอนเรา
โอเค
เฮ้ย
แล้วก็พายเรือเอง
จะเจอ เจอสไปเดอร์แมนไหมวะ
มาเดินด้านนี้เดี๋ยวที่นี่เหรอ
ใช่
ที่นี่แหละที่ที่ศาสตร์พลังน้ำเขาจะโผล่ขึ้นมา
ใช่
ความรู้สึกพี่เหมือนกับพวกภูเก็ตวะ แบบได้ได้กลิ่นอายทะเล
เฮ้ยนักท่องเที่ยวเยอะข้างหน้า
ใช่ อ๋อ the Google Map I I at the pharmacy on the
ตอนนี้ครับเราไม่อยากให้มันซ้ำรอยเหมือนที่ Pisa
ตอนนี้เราเหมือนเหมือนจะเลทนะ